มามาพูดคุยหน่อยวันนี้ไม่ครบรักอีกแล้ว
ครับผม
ชื่ออะไร
เพชรบ้านดอนเพชรแสงทองครับ
เพชรบ้านดอนเพชรแสงทอง
ครับผม
โอ้โห วันนี้เตะน็อกเลยเหรอ
ครับผม
ข้างซ้ายเหรอ
ครับ
ถนัดซ้ายเหรอ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นักมวยที่ถนัดซ้ายเนี่ย จะมีพรสวรรค์
ครับ
ไม่กับบ้านหนักก็เตะหนักกันแหละใช่ไหม คิดไหมว่าจะน็อกเขาได้วันนี้
ไม่ครับผมคิดว่าไปเรื่อยๆครับ
ฮะ เหรอคิดว่าไปเรื่อย
ครับผม
เป็นทำไมถึงได้จังหวะเตะแรงขนาดนั้นน่ะ
ก็เตะขู่น้องไปก่อน
เตะขู่เฉยแต่ว่ามันเข้าเต็มซ่วงเลยนะ
ครับผม
<laughs> มันเข้าเต็มเต็มเลย
ครับผม
โอ้โห กองยอกเลยคู่ต่อสู้เป็นไงบ้างวันนี้
รู้สึกดีใจมากครับแจ้งเกิดที่เมืองกรุงได้
เอ้า เพิ่งแจ้งเกิดเหรอ
ครับผมแบบหายไปนานครับเมือง
หายไปไหน
เมื่อเมื่อก่อนเคยมาชกเพชรยินดี
หาย เหรอ
ตั้งแต่โควิดครับ
ของตั้งแต่โควิดหายไปไหนเอ้าหายไป
ไปเรียนหนังสือ
หายไปเอานานเลยเหรอ
ครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็เรียนหนังสือด้วย
อ๋อเรียนหนังสือเรียนที่ไหนครับ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
อุบลราชธานีโอ้ โอ้หมายไปอะไรมีนักกีฬาเก่งๆทั้งเลยนะ
ครับผม
แล้วไปเรียนกี่ปีตอนนี้ปีไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ปีสามครับ
ปีสามแล้ว
ครับผม
เอกอะไรครับ
เอกท่องเที่ยวครับ
โอ้ท่องเที่ยวทำไมไม่เรียนเอกพละ
ก็อยากอยากลองดูครับ
เอาอยากเรียนเอกท่องเที่ยวนะโอ้โหเอาแล้วทำไมถึงกลับมากลับมาเนี่ยก็คือทำไมถึงคิดกลับมาเพราะอะไร
ก็ได้รับโอกาสจาก หัวหน้าค่ายครับ
อ๋อจากหัวหน้าค่ายหัวหน้าค่ายมันเรียกกลับมาแล้วหรือไง
ครับครับดีใจกับเด็กด้วยที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้สวย
ไม่ตอนแรกตอนตอนแรกอะไปเรียกเขากลับมาไงครับเขาเรียนอยู่อ่ะ
ทีแรกก็อยากให้เขากลับมาฝีมือเขามันดีอยู่แล้ว
อ๋อฝีมือเขาดีอยู่แล้ว
มวยบ้านนอกเนี่ยหาตัวชกยาก
หาตัวโชคยาก
ครับอยู่เดียวกัน
โอ้โหเวทเดียวกันเวทเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่กัดเท่าไหร่โชคดี
ก็ร้อยสิบสองถึงร้อยสิบสี่ครับ
แล้วทำได้ร้อยสิบสองทำได้อยู่เหรอ
ทำได้
ก็ที่ต่อยวันนี้น้ำหนักปล่อยครับ
น้ำหนักปล่อยวันนี้ต่อยปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยร้อยยี่สิบสองครับ
โอ้
ยังยังมาขาดสองปอนด์เลยนะยังไม่ถึง
อุ้ย เรือแล้ว ร้อยสิบสองทำได้เอาทางนั้นต้องตั้งเป้าไปที่แชมป์ร้อยสิบสองปอนด์ดิ
ยังไม่ถึงนั้นครับ
ยังไม่ถึงค่อยๆไปค่อยๆไปก่อนชกไปเนี่ยชกที่ไหนมาบ้างเอา
ครับผม
ชกกลับมา
ก็อยู่ร้อยเอ็ดครั้งหนึ่งครับผม
อ๋อหากินตามตจว
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหซุ่มใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ฮะ
ก็
ไม่ครับ
รู้กันอยู่แถวบ้านนอก
เรือเขาเขารู้โอ
ผู้ชกก็รู้เราเราก็รู้
้คือพูดง่ายๆว่าเขารู้กิตติศัพท์
ครับ
เราก็กลับเข้ามาชกที่เมืองกรุง นะก็มาขุดทองเพราะทุกวันนี้ชกมวยก็เลยได้
ครับ
ครับ
นะชื่ออะไรหน้าใหม่ดิ
เพชรบ้านดอนเพชรแสงทอง
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบปีครับยี่สิบเอ็ดต้นเดือนหน้าครับ
เอาละครับเรียน อ่าเรียนปีสามมอุบลเนาะ
ครับผม
ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องเอาบอกได้เลยครับ
ครับ ฝากพี่น้องชาวบ้านอ่าอยู่ยโสนะครับ
อ่าเอ้าตกลงอยู่ยโสหรืออยู่อุบล
ฝากติดตาม
อยู่ยโสไปเรียน
อยู่ยโสครับ
เรียนอยู่อ๋อมันก็ใกล้ๆกันนะ
อุบล ครับครับ
อ่าอยู่ยโสโอ้ยคนยโสเว้ย
ฝาก ฝากพี่น้องยโสครับเชียร์ผมต่อไปครับ
อ่าโอ้คนยโสนี่นอกจากชกมวยเก่งแล้วยังมีนักร้องร้องเพลงเพราะหลายคนนะ
ครับครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าพี่ไก่ครับวันนี้เป็นผู้สนับสนุนนะบอกน้องไงครับผมวันนี้บอกน้องไง
ก็
อยากจะให้กลับมาอีกภาคหนึ่ง
เออเออ
เพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยในรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาไม่มีเป็นรองใคร
ครับ โอ
ก็ยัง้เชื่อเชื่อใจเขาอยู่เพราะอายุยังน้อย
ครับ เออ
ยังไงก็ขอให้ฝากทีมงานเพชรยินดีช่วยดูแลแล้วก็ฝากแฟนมวยทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
ครับ อ่า ครับผมเอาละครับเอาหัวหน้าค่ายมา
ครับ
ฝากแฟนมวยติดตามค่ายมวยหน่อยเอา
ขอขอบพระคุณมิตรรักแฟนมวยทางจังหวัดยโสธรทุกๆท่านครับ
ครับ
วันนี้เพชรบ้านดอนทำได้ผมก็ดีใจกับเด็กด้วยครับ
เออ อืม
ทางค่ายก็กำลังสร้างเด็กหลายตัวขึ้นมาดันเข้ามาเพชรยินดีให้เป็นดาวรุ่ง
ครับมีทั้งหมดกี่คนครับในค่าย
เกือบยี่สิบคนครับทั้งเด็กทั้งอะไรครับ
อ่าเกือบยี่สิบคนเอาเอาก็เยอะเหมือนกันนะ
เด็กเข้ากรุง ครับเข้ากรุงเทพได้ก็ประมาณหกคน
บ้านดอนอยู่ที่ไหนนี่
อยู่จังหวัดยโสบ้านใกล้ๆกัน
ยโสธรเลยค่ายมวยก็อยู่ยโสธร
อำ อำเภอมหาครับ
อำเภอมหาชนะชัยครับ
อำเภอมหาแต่ว่าบ้านดอนนี่ใช้ชื่อบ้านดอนเลย
ครับบ้านดอน
อันนี้ใช้ชื่อบ้าน
บ้านใกล้ๆกันกับบ้านหัวหน้าค่ายผม
อ๋ออ๋อเอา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 ละครับผมเอาขอให้โชคโชคโชคสบายเลยนะครับผมยินดีด้วยครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเค